อยากพูดภาษาสวีเดนแบบน่าฟังเลิกใช้คำเดิมๆซ้ำๆได้แล้วค่ะ หลายคนเคยจำคำศัพท์อะไรมาก็จะใช้แต่คำเดิมๆ เช่นคำว่า jättebra jättebra แปลว่าดีมากเลย หลายคนก็เวลาที่จะบอกว่าเฮ้ยมันดีมากเลยก็จะพูดแต่คำว่า jättebra แล้วหรืออาจจะเปลี่ยนแค่ mycket bra แค่นั้นเอง ครูบีจะบอกว่าคนสวีเดนเขาใช้คำพูดหลายคำนะคะ ที่สามารถใช้แทนคำว่า jättebra ได้ มาดู 5 คำนี้ที่เขาใช้กันเยอะๆนะคะ คำแรกค่ะก็คือ kanon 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 ถ้าเราไปดูคำศัพท์มันจะหมายถึงว่าปืนใหญ่หรืออะไรนะคะ แต่กรณีนี้คนสวีเดนจะพูดเยอะแปลว่าแบบว่าชมว่าเยี่ยมเลยดีเลยนะคะ kanon 2 ค่ะ perfekt perfekt แปลว่าเยี่ยมเลยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ 3 toppen toppen เยี่ยมเลย toppen อยู่บนข้างบนสุดเลยนะคะ toppen อย่างนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็คือดูแล้วมันแบบว่ามันเจ๋งมัน cool นะคะก็เป็น cool cool อันนี้คล้ายเหมือนภาษาอังกฤษเลยนะคะ แล้วก็คำสุดท้ายที่ใช้นะคะ และครูวิได้ยินคนสวีเดนพูดโดยเฉพาะคนที่อายุไม่มากนะคะ จะพูด kalas kalas ก็คือบอกว่าเฮ้ยดี ซึ่งเขาหมายความว่า kalasbra kalasbra แปลว่าดีมากๆเลย ลองใช้ดูนะคะคำว่า jättebra ยังใช้ได้อยู่นะคะ แต่ว่าลองใช้คำใหม่ๆบ้างนะคะ เราจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยเราพูดคล้ายๆเหมือนคนสวีเดนพูดเลย สำเนียงไทยแต่พูดคำศัพท์ที่เขาใช้กันเยอะๆ มันก็น่าสนุกออกใช่ไหมคะทำให้คุณอยากจะเรียนรู้ภาษาสวีเดนได้มากขึ้น ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์เขียนว่าดีและมีประโยชน์ให้ครูบีดูหน่อยนะคะ อยากจะรู้ว่าทุกคลิปที่ทำไปนี่มันถูกใจคุณหรือเปล่าค่ะ และถ้าใครยังไม่เคยติดตามเพจครูบี่บีบี in Sweden เลย ฝากกดติดตามด้วยนะคะ คลิปดีๆ ช่วยแชร์กันหน่อยนะจ๊ะ จะได้มีแรงทำคลิปต่อไปค่ะ